อุ้ยมีอาวุธ ด้วย
I need you to check the cameras on the P C.
ยิงกันเลยยิงกันเนี่ย <laughs> ถือดิ ได้แกคือฆาตกรอย่างนั้นเหรอไม่ต้องกลัวเราจะปลอดภัยเข้าใจไหมเชื่อใจเกมบ็อกเซอร์ของฉันอ่า อุ้ยตกใจหน้าอุ้ยตกใจหน้าอุ้ยอะไร อุ้ยผีหลอก มาเร็วๆมันมืดมากโอ้แล้วไปซวงอะไรตรงนั้นนะมืดเกินบางทีอะ
Welcome to your first day of barbering.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ First Day Bar
We got tons of customers, thanks to our free sale.
อ๋ อคือเราจะต้องมารับเป็นพนักงานอันนี้ตัดผม
We're working for four days straight, no stopping.
เออ เราต้องทำงานที่นี่สี่วันเลยเหรอ อุ้ย
I need you to cut
แกดูลูกค้าดิมีลูกค้า ด้วย
Get them fresh.
เอาสวัสดีป้า <laughs> อุ้ย ใครถ่ายผมอ่ะ
It looks great, man.
อ๋อคิวถ่ายผมลูกค้า อืมอ้าวหายตัวได้คืออะไร
Locals are going missing.
อุ้ย อะไรอ่ะ
Due to an unknown guy.
น่ากลัว เฮ้ย
Evidence so far has indicated he is planning to strike a major barbershop.
โอเค
If you see him or have any information, please report it to the police station.
ถ้าคุณเห็นผู้ชาย ที่อยู่แถวๆบ้านร้านของคุณนั้นให้คุณโปรดแจ้งรายงานให้กับตำรวจขอบคุณครับ
Thank you.
เฮ้ยแถวนี้มันมีฆาตกรเหรอเป็นไรนะ หนู กลัวค่ะ
Looks like a new client. Get him right or you're fired.
ไม่ต้องกลัวเราจะปลอดภัยเข้าใจไหมเชื่อใจเกมบ็อกเซอร์ของฉัน <laughs> ดูเกมเรียบุญดิ
Bro, why this cut? I'm not Eminem.
ทรงเหมือนอะไรสักอย่าง เอาเขาหายตัวได้ คามุยแล้วเขาต้องตัดผมลูกค้าฉันตัดเอง ดูความฝีมือของฉันมันจะออกเป็นทรงไหน <laughs> เออ หุยหายตัวได้ เออเขาตาแดงเขาเป็นโรค ตาแดงหรือเปล่า
Another client, make
ตัดผมให้ฉันหน่อยเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรไม่รู้นี่คือหน้าร้านนี่อุ๊ย เออหน้ากากใครเนี่ย อุ๊ยข้างนอกฝนตกด้วยทุกคน อากาศน่านอนมากเรามานอนกันเถอะ ทุกคนมานี่มา ระวังโดนผีหลอกนะ ได้ได้ได้ใช้ได้เลย โอเคอุ๊ยน้ำไหลทุกคน ทำอะไรอ่ะ อ๋อเราต้องดูดซ่วมอุ้ยตรงนี้ดูดีเนี่ย
It looks like fun.
ขอบคุณนะ ครับ ไม่เป็นไรค่ะวันหลังมายินดีต้อนรับใหม่นะคะ เอาเบี้ยเบี้ยมาดูนี่ฉันมีอะไรจะให้ดู เบี้ยมาดูนี่ เบี้ยมาดูนี่ ดูรูปนี้ ดูรูปข้างบนอ่ะ <laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ้ยเราต้องโอ๊ยอะไรอ่ะอุ้ยตกใจหน้าอุ้ยตกใจหน้าน่ากลัวดีมากวันที่สองแล้วทุก
Day.
คน
Pay's going up, you got two days left.
หึไม่รู้อาจจะตายหน้าอย่างนี้ก็น่าใกล้ตายอยู่นะเฮ้ยมีลูกค้ามาเบี้ยเออนี่เขาอยู่ตรงหน้าออเดอร์
It's a bomb.
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเจ้าพอดีจะมาตัดผมอะค่ะ
มึงเราพยายามอย่าแยกกันอยู่ไหม
เออเราอย่าแยกกันอยู่เดี๋ยวเราตายอันนี้คืออะไรอ๋อเขาให้เราเก็บของใช่เขาให้เราเก็บพวกเศษแบบอะไรอย่างเงี้ยมันรกรุงรังไงเดี๋ยวเจ้านายเรามาเห็นไงเออเร็วๆเดี๋ยวเจ้านายจะมาแล้วนะเดี๋ยวพวกเราจะโดนหักเงินเดือนนะหน้าพวกเราแต่ละคนก็น่าไว้ใจไม่ได้อยู่ด้วยเออเสียงอะไรอ่ะ What is that อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยผีหลอกอุ้ยผีหลอกใครคุณคือใครอ่ะคุณไม่ได้อยู่ที่นี่นี่นะแกเป็นใครอ้าวคือใครตายไม่มีโอ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะเออฉันตกใจหมดเลยอ่ะสวัสดีค่ะฉันต้องการให้คุณตัดผมทรงมอฮอปอะค่ะเออเป็นเธอเป็นทอมบอยเขาฆ่ามุยวันที่ สาม
Yesterday was quick. Today we have real work.
เมื่อวานอ่ะผมมีคำถามวันอะไรวะอ่านไม่ทันไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าหน้าพี่บุญละอุ้ยดูเครื่องซักผ้าเราเก่ามากดูดิไม่ถึงนะในเกมอ่ะดูดิน่ากลัวปะล่ะดู
สวยจัง
จะดูหน้าฉัน
Good work. Now put the bins back.
ลองให้ลูกค้ามาฉันต้องตัวนี้ดูดิลูกค้าจะมาโต๊ะไหนนี่หนุ่มหล่อมาโต๊ะฉันเว้ยเออโอป้าเลยเปล่าหรือโอโป้นี่ผู้ชายตัดให้ดีหน่อยแต่ผู้หญิงคือแบบเกรียนเลย
เธอไม่เห็นหน้าก่อนเนี่ยเธอชอบผีเรียนป่ะแก
ไม่อยากให้หน้ามันขยับมะนี่มันต้องทำอันนี้ต้องกดตรงไหนละอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ๋อเราต้องเก็บกวาดผมไหวเบี้ยหรือเปล่าเป็นคีโมปะคะอ๋อทำไมมันเก็บไม่ได้วะอ๋อเราต้องไปเอาไม้กวาดก่อนอืมนี่นี่ เป็นซินเดอเรลล่าเบี้ยใช้แบตเตอรี่เก็บเหรอ ทำไมไม้กวาดหลังห้องมา นี่นี่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เกมนี้ส่วนใหญ่มันจะให้กด E อย่างเดียว นี่ไงบูมอ่ะอันที่สองอ่ะ คือเบี้ยมาคือเขาทำเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวเหลือไว้ให้อ่าเดี๋ยวเหลือไว้ให้ เจไปไหนมาเนี่ยไปอู้งานมาหรออ๋ออ๋อหุ้ย
Looks like we got a call. Answer the phone.
ใครโทรมา แล้วรับมือถือตรงไหนอ่ะ ฮัมฮัม ฮัลโหล มีคนโทรมา เออพิซซ่าเหรอเออ ฮัลโหลอ่าร้านเรารับตัดฟรีนะครับมีใครต้องการ เฮ้ย เขาต้องการส่งข้อความข้างนอก เอ้ยไม่ไม่อ๋อนี่ไงพิซซ่าเบี้ยบุญมาส่งส่งมาแล้วมาส่งแล้ว เอ้าเออ งั้นก็ วิ่งไปเลยหุ้ย เขาบอกว่า สมอนสีเธอไม่ไปเอาหรอ เออเราต้องไปเอาของนอกร้านนะ โอ้ยประตูทับหน้าจมูกหักโอ้ย อ๋อนี่ไงอุ้ยพวกเธอมันมืดมากเลยอ่ะมาเร็วๆสิ มาเร็วๆมันมืดมากโอ้แล้วไปส่งอะไรตรงนั้นอะมืดเกินบางทีอะ ดูนี่ เออหุ้ยอะไรวะรถเหรอ มองไม่เห็นเหมือนกันหนูหลงทาง เขาให้เราวิ่งเขาให้เราวิ่ง วิ่งเข้าร้านวิ่งเข้าร้าน <laughs> เมื่อกี้จะปิดประตูแกล้งนะ แต่กลับรู้ทัน อ่าสวัสดีครับคุณตำรวจเราต้องการจะช่วยตอนนี้ คุณคือรายต่อไป เฮ้ย ไม่นะ อุ้ยลูกค้ามาแล้ว ทุกคนลูกค้าเต็มร้านเลยเรียบร้อย ให้เราไปดูประตูทางออกเหรอ เออ <laughs> เอาก็ต้องทำให้มาเสร็จก่อนนะก็ได้เงินเดือนปะล่ะ เราอ๋อเราต้องล็อกประตู ทำไมเราต้องล็อกอ่ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย หุย
The power went out. Fix it quickly.
ทำไมไฟดับ ทำไมไฟดับ หุยตอนไฟดับน่ากลัวมากหุยอะไรอ่ะ อุ้ยถ้าเราปิดอ๋อเราปิดผ้าม่านปิดผ้าม่านประตูกับกระจก อ้าวผ้าม่านเหรอเนี่ย เออ เฮ้ย เออเดี๋ยวมาจะเดี๋ยวฆาตกรจะมาฆ่าเรานะอุ้ยอะไรอ่ะ ช่วยจะมาอ้าว อุ้ยมีอาวุธ ด้วย
I want you to check the cameras on the P C.
ยิงกันเลยยิงกันเนี่ย <laughs> เอ้ยไม่ว่าเราถือดิ เบี้ยกดสามเราถือดิ <laughs> ได้แกคือฆาตกรอย่างนั้นเหรอ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะเราต้องยิงมันอ่ะอ้าวเบี้ยมันติดบั๊กนี่ ไป อยู่ไหนวะมองไม่เห็นอ่ะ
ยิงคิวก่อน
นี่ตายไปซะ แกฉันฆ่ามาแล้ว เรารอด
ผี
อ้าว
มันหนีหาเรื่องหัว
อ้าว จบแล้วเหรอ?